ปิ้นไปเลยปิ้นไปเลยปิ้นไปเลย ทำอะไรไปจะไม่ได้จะหู save อะไร save อะไรเฮ้ย ฮัตโชฮัตชิ
ขั้นเทพเว็บซื้อขาย ไอ ดี เกม รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็น item code ไอ ดี เกมออนไลน์ และบริการใหม่ล่าสุด บริการเติมเกมส่วนลดที่ถูกที่สุด สามารถเลือกเติมเกมยอดฮิตได้แล้ววันนี้ที่ขั้นเทพ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
และแล้วก็มาถึงวันใกล้ปิดเซิร์ฟกันนะครับผมท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะอยู่กับผมดิเจสคนเดิมกับรายการ Just for Game นะครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกในการแนวทางเล่น Thane ก่อนปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับก่อนจะ rework นะฮะใน patch นี้เนี่ย Thane ควรจะเล่นยังไงให้เก่งนะครับคลิปนี้จะมาแบบสาระล้วนๆนะฮะจะใส่ความบันเทิงให้น้อย <coughs> จะใส่ความบันเทิงให้ เยอะที่สุดครับ <laughs> เอาละครับวันนี้เราเจอโอ้โหตัวพิวเยอะเนี่ย Riktor roam นะครับฟอร์เรนหลุดไปฝั่งตรงข้าม แล้วก็ลินดิดเลนนาคอสป่าโอเคได้อยู่ได้อยู่นะครับ ต้องมีมันต้องโอ๊ยอะไร กลับมาหาเพื่อนผมบัดเดียวนี้เออ Thane patch หน้า ถ้าให้พูดก็คือเอ่อ มันจะเดี๋ยวจะ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดถึง Thane แบบเต็มๆเลยนะครับในวันนี้นะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าตีสองเซิร์ฟจะปิดแล้วนะครับสวัสดีนาครอสสวัสดี เล่นกลางเสร็จก็มาป่วนป่าครับอือหือยังได้นี่ ยิ่งถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นนาครอสนี่คือป่วนง่ายมากเพราะว่าต้นเกมเขาจะอ่อนนะฮะต้นเกมมันอ่อนนะนาครอสนะ <laughs> เขาต้องมีของนะก็ต้องมีของนะครับโอเค ถ้าเป็นตัวอื่นก็ว่าไปอย่างลิปปงลิปโป้อะไรแบบนี้เราอย่าอย่าไปยุ่งนะบางทีนะครับเป็นนาคอสที่ใส่เลยเพราะเราเป็น Thane เขาฆ่าเราไม่ได้อยู่แล้ว Riktor เล่นกลางครับ Riktor เล่นกลางแบบนี้เราได้มังกรเล็กแบบชัวร์ๆฮะนี่คือการเดินเกมที่เลิศเซิร์สแมนแตนสะไม่มีนะครับ <laughs> แล้วก็เหลือไข่ไว้ให้ไวโออย่างเหมือนเดิม มีนะจ๊ะในนี้อุ้ย มาแล้วสวัสดี Riktor พ่อหนุ่มโดนขัดได้นะ skill สองนายอ่ะเอาสิ เอาสิ come on come on มี passive อ่ะมี passive อ่ะครับ อุ้ยโทษทีไถออก Riktor Riktor งัด สวยครับโอ้โหโอเป็นงาน เย้ยไม่ถึงโอเคต้องไปแล้วฮะต้องไปแล้วฮะโดนเมดปิดนี่ไงมาแล้ว <laughs> สวยมากสวยมากคุณผู้ชม บอกเลยว่า Thane patch หน้าอ่ากลับบ้านก่อนนะครับ Thane patch หน้าก็ไม่ต่างอะไรจาก patch นี้นะสำหรับแนวทางการเล่นนะแต่ว่า patch หน้าจะ เล่น อ่ามันจะเก่งขึ้นนะฮะเพราะว่ามี passive ที่ตีตีแล้วแบบตีแล้วแบบแรงขึ้นเรื่อยๆด้วยนะฮะแต่อะไรกันเนี่ยฮะ มัน เย้ยโอ้โหไม่ถึง เอาเอ็กคลิเบอร์ไปจะเอ้ยแลด เอ้ยเกือบตายลิดิตมาถึงนี่แล้ว มาเวทเหรอครับ ไม่รอดไม่รอดบอกเลยบอกเลย ตายเรียบร้อยนะครับ <laughs> ไวโอกิ้งยิง อะไรคนเนี้ยอะไรมัน อะไรกับเพื่อนผมนักหนาฮะ อ บอกแล้วว่า บอกแล้วอย่าเอา Riktor มาเจอ Thane เออ วนป่าต่อครับผมท่านผู้ชมเฮ้ยเรามีมังกร เอาเรียนบนเราแพ้นี่หว่าท่านผู้ชม นาคอสกับมวยมา เฮ้ยลีดิก็มา ไถออกมา เอา บัฟไม่มาตามเราโอ้โหไอ้บัฟดื้อ <laughs> ไอ้บัฟดื้อเอ้ยก็จะโดนไล่ยิงยังไม่ตายยังอยู่ เออสักทีกลับมาหาเพื่อนผม กลับมาเอาโอ้โหโอเคเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ค่าป่าได้ครับป่าได้ครับเออหือได้พับป่าเข้าไปช็อตนี้เปลี่ยนของ sup เลยฮะท่านผู้ชมล้างไม่จำเป็นละ ต้องเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับสามเหลี่ยมมุมฉากเพื่อนเราตีมังกรอยู่ฮะ Thane patch หน้าผมเออเดี๋ยวผมทำให้เป็นคลิปแรกเลยแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมเปิดเซิร์ฟมาเดี๋ยวผมจะรีบทำคลิปให้เลยแล้วกันนะครับ skill สองกระโดดไปเสียบได้นะครับแต่ว่าโดนขัดได้ อ่าอันอันที่จริง skill สองมันโดนขัดได้อยู่แล้วนะณปัจจุบันตอนนี้ก็โดนขัดได้นะฮะท่านผู้ชมไอ้ skill เสียบเลยเนี่ยโดนซีซีขัดได้นะ skill หนึ่งก็โดนขัดได้ชึบปึ๊บเออ skill หนึ่งจะโดนขัดได้ใน patch หน้าแต่ patch นี้ไม่โดนนะครับ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเอออุ้ยนี่เห็นปะเสียบไม่ออก โอ้โหโดนใบ โอเค แต่ skill หนึ่งของเรามันจะ มันจะดีขึ้น ดีขึ้นยังไงก็เพราะว่า skill สองมันโดดไปเสียบแล้วเราต้องไถ skill หนึ่งเลยนะครับอันนี้คือข้อดีมัน fight กันบ่อยอย่างว่าเลนล่างเนี่ยฮะ มานี่มานี่มาพี่มาพี่เสียดหยังเสียดหยัง คุณลุงหัวขาวโอ้โห Riktor มังกรเล็กต่อไหมเพื่อน โอเคไวโอจะเอาป้อมว่างั้นจัดไป จัดไป อีคีบจะตายแล้วแตกไหมเนี่ยเอาให้แตกเด้อให้โอ้โหไม่แตกดิดดิดอุ้ยโอ้โหไม่ถึง ไม่ใช่ไม่ถึงไม่โดน เอาหน่อยเออเซอัดเซอัดเซเชเชเชฉวยฉวยฉวย อ่ะเรียบร้อยป้อมแหกไปครับ ต้องกลับอีกแล้วครับไบโอแต่ก่อนกลับขอฟาดสักหนึ่งทีนะ <laughs> เพื่อความสะใจมา บอกเลยว่า patch หน้านี่ Thane ลูกรักของผมนะฮะผมไปเอ่อเรียกว่าไปหาข้อมูลมาแล้วนะ อ่ามีหลายคนบอกว่ามันจะเป็นเหมือน Maloch นะพี่นะครับก็คือเมื่อก่อน Maloch skill หนึ่งใช้ออกไปแล้วแบบไม่โดนขัดใช่ปะเก่งเก่งนะครับแต่ Maloch ไม่มี skill โดดนะครับแต่ Thane มี skill โดดนะ patch หน้าเนี่ย skill สองแล้วเนี่ยเนี่ยมันจะโดด เนี่ยมันจะอารมณ์แบบแบบนี้เลยแต่ว่าเราจะสามารถไปกระโดดเข้าไปเสียบในป้อมแล้วก็ไถออกมาได้ท่านผู้ชมนึกภาพออกปะแต่ตอนนี้มีอะไรกันที่เลนล่างนะครับนะครับนะครับนะหือดะอือนะอือดะอือดะอือดืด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 โจมสิโจมสิโจมสิมาแล้วในป่าแน่นอนแน่นอน come on man อุ้ยไปนู่นเดี๋ยว ทำอะไรเพื่อนผมล่ะฮะอุ้ย โอ้ โอ้โอ้ God please ลิเลียลงอยู่ลิเลียลงอยู่ เอาคลิปกันแล้วกัน ลิเลีย จะอ้าว เอาหลบอยู่ในป่านี่เหรอ <laughs> นึกว่าวิ่ง นึกว่าวิ่งตาม Riktor ไปแล้ว โอ้โหลิเลียลิเลียเรา hack map ปะวะผู้ชม ทำไมรู้ว่าเขาอยู่ในป่า ผมเห็นวิ่งตามก้น Riktor ไปผมนึกว่าเขาจะวิ่งกลับบ้านไปแล้ว แบบไม่ไม่มา warp ในป่าโอ้โหโดนลิเลียเก็บไปเลนบนมีการเนียนจากลินดิสฮะคิดยังไงเนี่ยเอาลินดิสมายืนเลนเนี่ยฮะ โอเคก็เข้าใจแหละครับ ไม่มีไปนู่นแล้วโอเค ก็เข้าใจแหละครับว่ามันจะ re-rank แล้วนะครับมันจะ re-rank แล้วนะฮะเพราะฉะนั้น ตอนนี้อันนี้คือลง rank นะครับ Supreme นะครับ ก็คือสงสัยเขาอยากเล่นแบบลดดาวกันนะฮะ <laughs> จะได้ล่วงไปดาวแบบน้อยๆนะครับในช่วงเอ่อ re-rank จะได้ขึ้นมาง่ายๆนะครับ ไถเช็คไปเลยนี่แน่ ผมมองว่า skill หนึ่ง patch หน้าถ้ามันโดนขัดได้ มันก็ไม่มีปัญหาอะไรมากมายนะผมว่านะผมว่ามันไม่มีปัญหาอะไรมากมายเลยนะ ยิงโอ้โหไม่ตาย เออไปโอ้โหยังงามยังงามอะไรคนนี้ Riktor Riktor โดนขัดไปดิเรียบร้อยอุ้ย ตูเลนเราจะตาย ฝั่งเราตัวตูเลนฟาร์มนะฮะท่านผู้ชมตูเลนฟาร์ม <laughs> จริงๆฝั่งตรงข้ามนี้ถ้า เอาจริงเลยนะ โอ้ยมวย เออเออเออมานี่มานี่มาหาเพื่อนผมมาหาเพื่อนผม อุ้ยฟาดไม่ออกขอฟาดหนึ่งที อุ้ยเนี่ยโอ้โหโดนขัด ไม่ตายครับยังไม่ตายยังไม่ตาย <laughs> ความเป็น Thane นะครับ โอ้ยกลับบ้านก่อนนะฮะ อยากให้ถึง patch หน้าไวๆจังผมรู้แค่ว่าปิดเซิร์ฟตอนตีสองอ่ะท่านผู้ชมแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะเปิดกี่โมงนะฮะท่านผู้ชมก็ใครที่ใครที่รอเซิร์ฟเปิดก็มาดูคลิป พังๆไปได้นะฮะสำหรับ Thane แนวทางการเล่น Thane นะครับ เฮ้ยตีกันอีกแล้วเออเออ ปิ้นไปเลยปิ้นไปเลยปิ้นไปเลย ทำอะไรไม่จะไม่จะหู save อะไร save อะไรเฮ้ย ฮัตโชฮัตชิ ปะโอ้ยนึกว่าจะมา เอาคนนี้ก่อนก็ได้เออโอเค Riktor ซ้ายเพื่อน Riktor ซ้ายเด้อ Riktor อยู่ซ้าย Riktor อยู่ซ้ายครับ Riktor อยู่ซ้ายครับตรงนี้ไหม มีไหมครับไม่มีอ๋ออยู่นั่นอือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห อือหือ เสียดายแต่ไม่เป็นไรเกมเรานำอยู่ฮะ ไม่ต้องเสียดายอะไรมากมายมารุยรุย ตีไหมเนี่ยเพื่อนตีก็ได้นะจ๊ะ จัดการให้เสร็จเสร็จไปไอ้ไส้เดือนมีปีก โอเคมันเป็นร่าง Shadow แล้วฮะเป็นร่าง Shadow นี่ก็คือถึกขึ้นมาประมาณเท่าตัวหนึ่ง เพื่อน <laughs> เพื่อนตีกันเพื่อนตีกัน เออโอเคปล่อยได้อยู่อุ้ยทีมเราเป็นงานอยู่เนี่ย เห็นเพื่อนเอา dark ก็ไม่บวกสุดเห็นเปล่านี่ แรงอ้าวมีเฉยโอ้โห แรงสูงๆเขาต้องเล่นแบบนี้กัน บนมีประเด็น ล่าง รอดไหมเพื่อนต้อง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 เคลียร์ก่อนต้องเคลียร์ก่อนเราจะไม่ยอมให้ป้อมแหกเสลียกขาดเออ เออยังไงต่อยังไงต่อดักหลังป้อมคือหน้าที่ของ Thane บอกเลยมาต่อยมาเกมนำนี่ฮะ เลิกขายประกันแล้วนะครับเลิกขายประกันอยากเคี้ยวหมัดว่ะเอ้ยมีคนเนียนกลาง ยีน่าไปละ โอเคเอ้ยไม่ใช่ยีน่าป่าเราไปละ เราเตรียมตัวเข้า wave นี้ท่านผู้ชม wave นี้ต้องเข้า wave นี้ต้องเข้า ฝั่งตรงข้ามไม่น่าเอาลินดิตมาเลยถ้าเป็น carry ตัวอื่นนี่น่าจะดีกว่านี้นะฮะ นะครับก็แต่ก็อย่างที่ว่าเขาอาจจะอุ้ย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  อะไรจะล้วงเหรอจะล้วงเหรอไม่ไม่ให้ไม่ให้ ไม่ถึง ฟาดอุ้ยฟาดไม่ออกติดใบอะมาออกตอนนี้ตายไหมเนี่ย ยังไม่ตายโอ้โหถ่ายวืดอีกโอเค วืดแล้ววืดอีก วืดแล้ววืดอีก สงครามโคตรยิ่งใหญ่ตายแค่หนึ่งตัว <laughs> ยิ่งใหญ่มาก ช็อตเด้ระวัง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  ยังไงริกตรง Riktor เหรอนี่แน่เรียบร้อยไปเรียบร้อยไป นี่ถ้าเป็น patch หน้านี่กระโดด skill สองไปเสียบแล้วไถออกมาเลยเนี่ย เรียบครับเรียบอ่ะ ง่ายฮะ บอกเลยว่า patch หน้านี่ก็ยังก็จะง่ายกว่านี้อีกนะครับผม นะครับก็คือ เอ่อถึงแม้ skill หนึ่งจะโดนขัดได้นะฮะแต่ว่าเรามี skill สองที่กระโดดไปเสียบได้อย่าลืมนะพอกระโดดไปเสียบฝั่งตรงข้ามจะ stun นะฮะแล้วเราก็ไถ skill หนึ่งต่อมันจะเป็น combo ต่อกันนะครับที่เอ่อเรียกได้ว่าทำให้ฝั่งตรงข้ามขยับไม่ได้นะฮะ นี่โอ้โห perfect game เลย ศูนย์ หนึ่ง สิบหก <laughs> คะแนน สิบจุดสาม นะครับผมลิเลียนาได้ไป สิบสองจุดหนึ่ง นะฮะ โอ้ my god โอเค ลิเลียฆ่าโอ้โหลิเลียไม่ตายเลยฆ่าไปสิบเอ็ดตัว อะไรจะขนาดนั้นนะเพื่อน เรามี assist ไปสิบหกตัวเลย <laughs> assist เรา assist เรานี่แบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเกมเลยเนี่ย โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับไม่รู้ว่าเซิร์ฟจะเปิดกี่โมงนะฮะแต่ว่าถ้าเซิร์ฟเปิดมาผมจะทำคลิปเทมเทช่วย บอกได้ว่าผมจะทำคลิป Thane ก่อนเลยคลิปแรกนะครับผมอ่ามันเก่งแน่นอนนะฮะถ้าจำไม่ผิดก็คือมี passive ที่ อ่าตีตีครั้งที่สามหรือเปล่านะครับมันจะแรงตามเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ย Thane จะตีไกลขึ้นนะครับแล้วก็แรงตามเปอร์เซ็นต์เลือดของตัวเองก็คือมันจะอารมณ์แบบเหมือนเอ่อเออร์เรลนะฮะหรือเปล่าที่แบบตีตีสองครั้งแรกจะแบบใกล้ๆแล้วแบบตีครั้งที่สามจะไกลขึ้นนะครับก็อาจจะประมาณนั้นนะฮะก็อาจจะได้เห็น Thane offlane นะครับ offlane ถึกๆออกของถึกนะครับแนวทางการเล่นก็จะประมาณล็อกซี่อะไรแบบนี้นะฮะคล้ายๆกันเพราะว่า Thane patch หน้าจะมี damage แล้วก็ ulti ulti นะครับ ulti ของ Thane patch หน้าก็คือ จะ fix damage เลยนะครับไม่จำเป็นต้องให้ฝั่งตรงข้ามเลือดน้อยถึงจะแรงนะฮะมันจะ fix ตามเปอร์เซ็นต์เลือดของเราเลยนะครับก็คือเหมือนการปาดของ Maloch เลยนะเหมือนการปาด Maloch เลยนะครับคือฟาดไปยังไงก็ อ่าสมมุติ damage true damage พันหนึ่งยังไงก็พันหนึ่งนะครับ เสมอต้นเสมอปลายเลยนะครับ <laughs> ประมาณนี้ แล้วก็แรงตามตามเลือดตามเลือดของเราอีก โอ้โห ก็อยากให้ถึง patch หน้าไปไวจังนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ คลิปนี้คลิปสุดท้ายของซีซั่น ยี่สิบ แล้ว เจอกันซีซั่นหน้า ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามนะครับ อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์สำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับ ไม่ชอบก็ไม่ต้องกดก็ได้นะฮะ ไม่ได้บังคับกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย